สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเข้าในหัวข้อเรื่อง โครงสร้างของหน่วยความจำแรมกันนะครับ หน่วยความจำของแรมนะครับ จะมีโครงสร้างดังนี้นะครับ ในส่วนที่หนึ่งครับ ขาสัญญาณ ขาสัญญาณจะเป็นในส่วนนี้นะครับ ส่วนสีทองเป็นซี่ๆเนี่ยครับ อ่า ขาสัญญาณนะครับ จะเป็นแถบทองแดงนะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่สัมผัสกับสล็อตของแรมบนเมนบอร์ดของเรานะครับ และสองนะครับ ร่องบาก ร่องบากนี่คือส่วนนี้ครับ ที่เป็นรูๆเนี่ยครับ ร่องบากนี้นะครับ เอ่อ จะไว้สำหรับติดตั้งแรมครับ ได้ตรงตำแหน่ง แล้วก็ยังช่วยแบ่งแยกประเภทของแรม เช่น เอส ดี อาร์ RAM จะมีร่องบากสองตำแหน่ง ส่วน ดี ดี อาร์ เอส ดี RAM จะมีร่องบากแค่หนึ่งตำแหน่งนะครับ แต่ระยะห่างของร่องบากของแรมต่างชนิดจะไม่เท่ากันนะครับ สามนะครับ ชิปหน่วยความจำครับ นี่ครับ จะเป็นสีดำๆเนี่ยฮะ เป็นแผงๆเนี่ยครับ ชิปหน่วยความจำนะครับ จะมีลักษณะของหน่วยชิปความจำแรม เอส ดี อาร์ และ ดี ดี อาร์ เอส ดี RAM มีลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีขาชิปอยู่ใต้ล่าง ส่วน ดี ดี อาร์ ทู เอส ดี RAM เป็นแบบ บี จี เอ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยมีขาอยู่ใต้ชิป และมีขนาดเล็กกว่าชิป เอส พี ดี และ S โทษนะครับ เอส พี ดี ROM เป็นหน่วยความจำแบบ ROM ใช้เก็บคุณสมบัติของแผงหน่วยความจำแรมนั้น เช่นค่า ซี แอล เป็นต้น และยังทำงานร่วมกับ ROM BIOS เพื่อปรับระบบการทำงานของแรมให้เหมาะสมกับเมนบอร์ดโดยอัตโนมัติครับ สำหรับเรื่องนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ